สบายดีดิตาส่าเราตายเด้อสบายดีวุฒิสุขสกุลหน่อยหลังสบายดีพี <im <im ่น้องทางฝั่งด้าน้างน้ำหลังสบายดีพี่น้องทางฝั่งท้ายข้าน้ำเด้อหลังสบายดีวุฒิสุขสกุลทัวร์ดอกเด้อวันนี้พิตาราทุกคนไปสวนกาแฟอยู่รังบานเขาเองเนาะว่าสวนนี้เป็นสวนกาแฟเฮาดอกาเฟกกลางกาแฟหน่อยแหละกาแฟต่างๆจะดอกบานแห้งแต่งหนาแห้งด้วยเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปดอกเบิ้งหมากาแฟหน่อยคนเราทุกคนอ่ะไปกันเลยน้องเอื้อนเ้าก็ไปถ่ายอยู่นอกดิบด๋อยเนาะปรับไปทุกคนโอ้ย ปูปลามาเลยเนาะสักเพลยกับบอกไก่ทุกคนยู่ตรงบอกไก่น right. ีส่วนไก่ตากับปูปลาทุกคนไปได้พาทุกคนมามองไก่เลยเนาะจะสะดวกในในการไปไปน้องเอิร์ธเฮ้าโอ้ทุกคนดอกกาแฟกดจึ้งอ้ยหอมหอมดอกกาแฟนะทุกคนเยอเบิร์ว้าวว้าว ข้าวเป็นคักทุกคนเยอะเบิ่งดอกกาแฟแต่ทุกคนเบิ่งนี่อืมยำดอกยำดอกกาแฟบ้านเนะเเกกาะหรือเปล่ายังประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นสวนไพ่เอ,อิรแต่ว่านหลัวเมียน,นีย่โอ้หมเราก็แค่บานแบบงานน่ามแห้งเลยทุกคนแตวก็หอมแห้ง คาเฟ่ขงบ้านน่ะสวนเนาะตอนเนกเรกระเล็บอกกบอกแบบออกแห้งเลยว,ว้าวใจทุกคนเบิงโอ้แล้วค,คาเฟ่บานฟ้าแบบกดจิกเลยทุกคนหน้าแห้งนิตาคิดโดมาสุดทางนีก็เห็นแต่เราคาเฟ่แบบบานทุง,ทงพเพื่องวดเลยเนาะทุงแบบอันนี้เลยห้องก็บอหอม ย่ดใส่เนาะก็ใส่เบิ่งเบืองหนังหวเขาเนาะเป็นการทายถูกเดเบืวองิ่งโอเคทุกคนวัอนี้นิตาช่ป่ะาทุกคนยางมาดอกสวนนะป็กคนที่ต้อต่อให้ายางตอนนี้ตอนนิตาพาพนิตาทพกคนจับบอกเองสบาลนิตายากเหให้ทุกคนเห็นแบบมุ่งก่วงเลยเนาะนิตากระชาทุกคนยางเลยเนองทุกคนที่อกอหา่วงนี้จะเป็นส่วงยางดอกกระเพามกระเทุกคน งานแหงเนาะเหม่งก็เบิ่แต่ว่ามั่กะหอมหรือกะหอมแหงแน่จะว่าขาเจ้าหามโดมแต่ว่มถ้าโมเ้าสปินวัดมาทุกคนหามโมเนาะข้องามจะหามลมมาเลยาชายาหลอกเนต้วเนาะตรนี้ก็เป็นส่วนนังบาทของสาวของป่าเนาะแตาว่าเปตัวคนใส่เ็วจกคนใสเาทุกคนมาเลยเป้ข้าปลูกเป้ขาจะปลูกต้นอกใท่านั้นต้นลอกเนาะเหกดอลเบิ่ง ยเขาจะผูกสเสื้อะไรมันจะพุนงคเป้เขาจะซุ่มเก่นยน้วยนะฮะดึ้างบ่าน้องการุูมาเดจะเป็นดินที่ฝนดนี้ฝนที่ลายเพราะฉะนั้นจะเกลีนซุ่มเลยการเก็นพุงคเ้เหาดีงามเวลครขบผูมันจะพุอนีรคือ้นท่อจะผูกร้ายให้อย่างนี้เบื้องคนมีกล้องไปเลยดูนี่น่อนะนงเกลคนีจางค่มาเรอเบิ่งสว่งแยมหลอกกับพุ่งเป้เนเป็นอย่างเด็ดปรอเอราปึ๊บมาเบิ่งตัวในหน่อยก่อน อาหารวายาว่ามันเป็นหมางเป็นวาย่าวนันนี้เดี๋นิตาจะพาไปดอกไม้เนาะพี่ตาจะพาไปรอสดในกุหล,ลาบเพราะเป็นใบแห้งโค่นนางจ่าที่นิตาพาทุกคนไปรอเบิงสวนกาแฟ,ฟเลยอย่างเรียบร้อยเนาะและ้วนิตาจะพาทุกคนมารอเบิงพักทีนะสซาวเขาปลูกไว,อกไว้อ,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 อ่าจะปลูกไว้อบอ่อมขางเกลืนขังยังเนาะปลูกเอาไว้กินเองแน่แล้วก็เอาไว้คลายน,ำน้ำเนาะเป็นสวนครัวหน่อยแล้วนิตาจะพารอเบงเนี่ยเลยทุกคนวันนี้จะพารอเบิง พักมีทีสโซเครื่องปูคลองผากของ,ง,ของบ้าน้องยาดูม,มาเนาะนี่เดี๋ยวเบิ่งจะปจลนะูกจะใช้ด้ยเนาะปลูกกันจะใช้ด้ยพีตัดใส่เบิ่งค่ะนี่คือบ,บ้านบ้านน้องยาดูม,มาทุกคนนี่เดี๋ยวเบิร์วิธีการปลูกพักปลูกนี้ของเขาจะเอาด้วยนี่เบิ่งจะปลูกจะใช้ด้ยเยนาะปลูกแบบปลูกง่ายแฮมเซฟจิบจิบจิบโลกหเรียบร้อยคือบางงานเลยเนาะทุกคนแล้วก็มาเบิ่งอันนี้มันจะเป็นเบี่ย ع, เบี่ยของอ่า เดี๋ยวพักสู้เดี๋ยวพักสู้ที่ห้ากะไว้ข้าโพยเยอะสินะหลังจากวันไดปรบ้านนี้ยท่าน,นก็จะโรกมากปลูกเลยเนาะทุกคนเลยตาจะให้เป็นสมุกีกรเลยแต่พาทุกคนไปบรงนั้นพักอยู่รุมเครื่องปลูกจะมีหรอกระโผกระพุกน้ำดูำทุกคนขังเรื่องผักจารท่านจะปลูกเนาะปลูกไว้ว้าวพักอันนี้ก็ได้หลทุกคนเคยเราพักยังไงะ กินกับกอดกับลาบนะทำโมโหนี่กระเซ็บผักขาทองผักขาทองม่ใช่เป็นเบี้ยผักดีกระลังกาแต่ว่ายัางบบท่าน,นไงเป็นไดเนาะเดี๋ยวติ๊ดตาให้เบิ่งไปบดบล็อบเลยทีเ้าก็ดังเดิอมกาเลยทุกคนนี้เบิง่เบงเป็นผักกาดเนาะเบิ่งเลยเรูปแบบรูปกระนา้นอย่า,ยาเสียนดยนะทุกคน นี่ผักที่ปลูกแบบยังเรียบร้อยปลูกกันญชีด้วยเนาะแบบโลหยาโลซาด้วยทุกคนอยเบบปลูกอยู่นาวานนาเมือ่อปลูกไปตั้งหนา้าเลยทุกคนแบบแค่แค่แบบอันนี้ซื้อกับกรนะงาเอาเข้าตรงแบบใส่ปนะุ่นใส่โอยจังนะแค่พ่นน้ำพักซาโลหยาโลหยุกเนาะเจอ่างามเลยทุกคนจากที่ดิษฐตาพาทุกคนหลอเบิ้งส้นตะเพอแล้วมอหล่อเบิ้งน้าอันปากเลยแบบเป็นอย่างเรียบร้อยเนาะนดิษฐตากับสิเกลียมลงไป กินเพื่อนกินเพื่อนหนักซาวเลยก่อต้องไปซอยเบียดเพื่อนมือสาวนิดต่าก็รู้ว่าตั้งแต่สามมืสาวเพื่อนจะมาซอยเบียดซอยงานเนาะเนี่ยติตาก็จะเกี่ยมไปซอยเบียดเป็นเลยเนาะทุกคนโอเคทุกคนทางกับผ่านเราไปอย่างเรียบร้อยปุ๊บปราบเนาะกับน้องสายเฮาเมื่อกี้นี้น้องเข้าไปพ่นเทือกเกองให้เนาะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะพาน้องเข้ามาจบเก็บ โอเคทุกคนดิตากับจิคอจจคลิปเพียรจนนิเวเดอร์ขอบใจที่ทติดตาเลยครับสบ o นอกคลิปหนาะพอกันไหมจิ๊น่าก็่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิตาหเหตุคลิปใหม่ต,ต่อไปเ้ยทุกคนบ๊ายบายสวัสดี